สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Am Cyn นะคะ วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะ กับการที่เรามีต้นพันธุ์ดอกสร้อยทองจำนวนเกือบ 20,000 ต้นนะคะ เป็นความแบบเขาเรียกว่า เป็นความพยายามที่กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้นะคะ ก็ใช้แรงลงทุนลงแรงนะคะ รวมทั้งการใช้ทุนนะคะ ทุนทรัพย์ในการซื้อต้นพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกนะคะ จากที่เราลงทุนไป 300 ต้นนะคะ ตอนนี้เราก็เกือบได้ 20,000 กว่าต้นแล้วนะคะ ฝั่งนี้คือแบบว่าเขียวชอุ่มมากเลย เพราะว่าได้รับฮอร์โมนไข่ไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเรารดเกือบทุกวันเพื่อที่จะเร่งดอกนะคะ ให้มันออกดอกเยอะๆนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ